ช้าแท้
ไม่ถึง กูไม่แตก
วิ่งมาอีก พี่โอ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ QOOMAISTUDIO นะครับ วันนี้นะครับมาทำฐานลูกเสือนะฮะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าฐานเรามันชื่อฐานว่า เด้งกระดึบกระดึบนะครับ เด้งกระดึบกระดึบเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาฮานะครับ ฐานนี้เอาฮาเดี๋ยวไปดูกัน
การฝึกแล้วครับ
ฐานครูชื่ออะไรครับ
กระเด้งดึบครับ
ทำยังไง
ไม่รู้ครับ
ไหนทำให้ดูที่ท่ากระเด้งกระดึบ ไม่เป็นไร
ยังไม่ได้จัดเลยเด้าเลย ไม่ถึง ตีเข่าเลย นี่แหละพวกไม่เคยเก่ง อันนี้ตีเข่าเลย ไอ้พวกนี้มันเปลี่ยนได้ไหม
ข้างๆได้ไหมครู มึงอยู่นิ่งๆเยี่ย ทำยังไงวะ ทำไม่เป็นอ่ะอย่างนี้บีบได้ไหมครูบีบได้ไหม
บีบเอาว่ามันบีบ ตีเข่าเลย
เอ้ยเอาด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
กระโดดกระโดดด้วย กระโดดด้วย โอ้ กระโดดด้วยโอ้ ไป โอ้ ไปทำไมวะ
จะไม่เป็น
เร็วเร็ว
เฮ้ยอะไรวะ
ทำ เอายืนสิ เฮ้ยอย่าเข่าอย่าตีเข่าเอาข้างหน้าชน เอาให้แตกเร็ว
มันไม่แตกไอ้หนูอ่ะลูกมันหนา
ไม่เกี่ยวเอา เออ ไม่ได้ เออ เออเห็นไหมคนทำเป็น คนทำเป็นน่ะเขาทำได้ อ้าวทำไมกลุ่มนี้ช้าแท้ ไปไหนแล้ว
อะไร นั่นปง
เอาเลย เฮ้ยเอาอะไรมาทิ่มนะ อะไรมาไม่แตกห้ามทิ่มห้ามทิ่ม เฮ้ย เดี๋ยวเองก็ดึงอันนี้ให้มันตรงกลางก่อนวะเออเอา กดไว้กดไว้กดค้าง กดค้างไว้น่ะ เออ
ครับ
เองอย่าตีเข่า
ตีกันละกู กูไม่แตก ไม่แตก
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เดี๋ยวมันทำคนข้างหน้าไม่ได้
เฮ้ยเอ็กซี่แรงๆสิ
เดี๋ยว
เอาเร็วเร็วเร็ว เออ
เดี๋ยวกูมันสูงอ่ะ
มันเตี้ยไปมันเตี้ยไปเอาขึ้นสูงๆหน่อย เออเอานั่นแหละนี่แหละแตกแน่นอน เอ๊ะ เอ๊ะอย่าเอามือจิกอย่าเอามือจิก อย่าเอามือจิก อย่าเอามือจิกอย่าเอามือจิกเร็ว เร็วเร็ว เอา เอามือจิกเอามือจิกเอามือ เอามือจิก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาเร็ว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 ดิเร็ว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 ดิ เร็วเร็ว เร็วเร็วทำแรงแรงทำแรงแรงทำแรงแรง
มันเหนื่อยทำไมนั่นเลยหยุดหยุดหยุด โอ้
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ปิดกันที่นี่เลยนะครับที่เขื่อนตะเกานะครับสำหรับค่ายลูกเสือครั้งนี้นะครับก็ใครที่ชอบนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย